เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 19 กันยายน 2567 เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรคนจนจะได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ย้ำกันอีกรอบนึงว่าการโอนเงินสด 10,000 บาท จะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ยกเว้นกลุ่มผู้พิการ โดยกลุ่มผู้พิการจะโอนเงินเข้าบัญชีที่รับเงินเบี้ยผู้พิการทุกเดือนประจำเดือนที่ได้รับอยู่แล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ คืบหน้าสำหรับเงินดิจิตอล Wallet 10,000 บาท หรือล่าสุดต้องเปลี่ยนมาเรียกว่าเป็นเงินสดในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 กันนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินอย่างแน่นอนแล้วในวันที่ 25 26 27 และ 30 กันยายนนี้ ซึ่งการจ่ายเงินในเฟสแรกกลุ่มเปราะบางก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและผู้พิการรวมนะคะ 14.5 ล้านคนจะได้รับการโอนเงิน 10,000 บาทเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น หากใครยังไม่ผูกบัญชีให้รีบดำเนินการโดยด่วนนะคะ หากไม่ทันในรอบแรกนี้ท่านจะต้องรับเงินล่าช้าก็คือจะมีการโอนให้อีก 3 รอบโดยกันภายในสิ้นปีนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่ากลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับเงินสด 10,000 บาทหรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับผู้สูงอายุไม่ทุกคนที่จะได้รับเงิน 10,000 บาท คนที่จะได้รับเงินสด 10,000 บาทนะคะ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หรือผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการ จึงจะถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินสด 10,000 บาท ไม่งงนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทจะได้ไม่ทุกคน คนที่จะได้จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และ หรือ เป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการถึงจะได้รับเงินนะคะ และผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการถึงจะได้รับเงินสด 10,000 บาทในงวดแรกนี้ อัปเดตไทม์ไลน์การโอนเงินสด 10,000 บาทนะคะกำหนดการโอนเงินจะมีด้วยกัน 4 วัน วันที่ 25 กันยายน 2567 สำหรับผู้พิการ 2.1 ล้านคน และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 บัตรประชาชนนี่จะเป็นเลขหน้าบัตรตัวสุดท้ายหลักสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่หลังบัตรนะคะ วันที่ 26 กันยายน 2567 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 เลข 2 และเลข 3 วันที่ 27 กันยายน 2567 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 5 6 และ 7 และท้ายสุดวันที่ 30 กันยายน 2567 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 โดยหากมีตกหล่นหรือบัญชีมีปัญหานะคะ เมื่อถึงวันที่ 30 กันยายนจะโอนซ้ำอีก 3 ครั้งด้วยกันก็คือ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน และ 22 ธันวาคม อย่างไรก็ดีนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่เข้าเกณฑ์เป็นกลุ่มเปราะบางในเฟสแรก ยังมีสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาท โดยหากลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้ว รัฐบาลจะมีการประกาศผลเฟส 2 ต่อไป ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้า 2568 แต่หากเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ให้ติดตามการเปิดรับลงทะเบียน แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเป็นวันไหนเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด ต้องรอแถลงความชัดเจนจากรัฐบาลต่อไปนะคะ อัปเดตเงินสด 10,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรคนจน จะได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่ มีคำตอบในคลิปนี้แล้วนะคะ